อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกท่าน เช้านี้ที่โคกหนองนาของพี่นกไร้รังพาเที่ยวนะคะ นอนนาเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้กลับกทมค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ ไปค่ะทุกท่าน ไปดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ กาแฟยามเช้า กาแฟดำยามเช้าค่ะทุกท่าน ยังอยู่ที่โคกหนองนานะคะ ยังไม่ได้กลับกทมค่ะ เราจะเสร็จภารกิจกับกทมประมาณวันที่ 17 นะคะ สั่งงานทางโทรศัพท์ค่ะทุกท่านช่วงนี้ ไปค่ะ ดูล่องน้ำ นอนนาอากาศดีมากค่ะ สดชื่น ฝนตก โชคดีไม่มีลมค่ะ ตกแบบสวยงาม ไปค่ะทุกท่าน จะพาไปชมโคกหนองนานะคะ ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้าน ก็ปลูกเท่าที่ปลูกได้ค่ะ ปลูกเท่านี้ก็พอแล้ว นู่นเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดมี9ไร่3งานนะคะ เราแบ่งขุดโคกหนองนา3ไร่ค่ะทุกท่าน แทนแทนแทนไปค่ะ ที่นี่นกเยอะนะคะทุกท่าน นกอยู่แบบธรรมชาติ ไปจ้าไปจ้า พาเลาะพาชม สดชื่นยามเช้านะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะบ่ได้ไปเห็นยางเลาะปานใดก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อก็สิไปช่วงกลางคืนดึกๆ ช่วงกลางเว้นหรือกลางวันน่ะสิมีภารกิจเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะค่ะ ก็ยังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ ปุ่นนะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเอาไฟโซลาร์เซลล์มาติดข้างหน้าไปค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่าน คิดถึงและรักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่นกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ